สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ fahsai นะคะทุกคน วันนี้พี่ fahsai จะพาทุกคนมาเล่น obby ที่มีชื่อว่า obby โดเรมอนนะทุกคน <laughs> เฮ้ย พี่ fahsai ขยายออกไม่ได้ทุกคนดูดิ ที่สำคัญคือพี่ fahsai ไม่สามารถขยายออกได้ด้วยดิ พี่ fahsai หันไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพี่ fahsai ขอแล้วค่อยใหม่แป๊บนึงได้ไหม พอดีพี่ fahsai ไม่สามารถหมุนหรือเลื่อนได้เลยทุกคนดูดิ พี่ fahsai เริ่มใหม่ก่อนนะจ๊ะทุกคน คนรอแป๊บนึงนะจ๊ะ พี่ fahsai ไม่ทำให้นานหรอก เพราะว่าทุกคนน่าจะชอบ obby นี้นะมีชื่อว่า obby นี้มีชื่อว่า obby โดราเอมอนนะทุกคน พี่ fahsai พาเข้าไป เมื่อกี้พี่ fahsai เป็นคนกดออกเองแหละทุกคน เพราะว่าเนื่องจากมันค้างไงพี่ fahsai ก็เลยต้องกดออกไปก่อน พี่ fahsai กลับเข้าไปใหม่นะทุกคน พี่ fahsai ไม่ได้ทำให้ทุกคนอะ